มีฝนตกนะคะ หน้าร้าน แล้วก็มันจะเป็นช่วงสะพานนะคะ แล้วรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เขาวิ่งมาที่ลงจากสะพานมา แล้วพื้นมันเปียกถนนนะคะ เขาไม่รู้ว่ามันมีน้ำมันไหลอยู่ ก็เลยเกิดการล้มแล้วก็พุ่งไปอยู่อีกฟากหนึ่งค่ะ อยู่ใต้รถกระบะ พอเราได้ยินเสียงรถชนนะคะ เราก็เลยวิ่งออกไปดู แล้วก็ เห็นผู้บาดเจ็บอะค่ะนอนอยู่ เราก็เลยวิ่งกลับมาเอาชุดปฐมพยาบาลนะคะ กับ ร่มอะค่ะ เพื่อไปกาง
เรื่องดีๆ recap
เรื่องดีๆrecap วันนี้ครับได้เกิดขึ้นที่ร้านขายยาสาขาอรุณอมรินทร์15นะครับโดยมีเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นตรงบริเวณหน้าร้านขายยาพอดิบพอดีเลยนะครับซึ่งในวันที่เกิดเหตุนะครับต้องบอกเลยว่ามีสภาพอากาศที่ฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้พื้นถนนตรงบริเวณนั้นเนี่ยเปียกแฉะเลยครับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ต้องระมัดระวังกันมากขึ้นแถมเรื่องที่แย่อีกเรื่องนึงเนี่ยพื้นถนนนะครับดันมีคราบน้ำมันเลอะอยู่อีกด้วยครับจู่ๆนะครับก็ได้มีรถคันหนึ่งครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับขับขี่ตามมาปกติลงจากสะพานมาปุ๊บด้วยความที่พื้นถนนทั้งลื่นแล้วก็เปียกนะครับแบบนี้เนี่ยทำให้มอเตอร์ไซค์ลื่นครับมีการเสียการควบคุมจนตัวรถเนี่ยพุ่งอย่างแรงครับกระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนเลยนะครับตัวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มเข้าไปอยู่ตรงใต้รถกระบะทันทีครับเสียงรถเนี่ยที่ชนนะครับดังสนั่นไปทั่วท้องถนนเลยทำให้พี่เภสัชกรคนหนึ่งครับหรือคุณสิริพรผู้จัดการร้านขายยาสาขาอรุณอมรินทร์นะครับได้ยินพอดีนะครับเธอเลยรีบวิ่งออกมาดูหน้าร้านทันทีแล้วก็ได้เห็นกับผู้บาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนเลยครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือกระเด็นห่างออกไปจากตัวเลยนะเธอเลยรีบครับวิ่งกลับเข้าไปที่ร้านเพื่อหยิบชุดปฐมพยาบาลในร้านของตัวเองออกมาและรีบวิ่งกลับเข้าไปที่จุดเกิดเหตุครับจึงได้พบกับผู้บาดเจ็บนะครับโดยคนเจ็บเนี่ยเป็นเพศชายนะครับวัยเนี่ยประมาณกลางคนและตรงหัวนะครับได้รับบาดเจ็บอย่างหนักครับเป็นมีแผลขนาดใหญ่เลยนะแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคนขับใส่หมวกกันน็อกมาระหว่างขับด้วยนะครับแต่ด้วยความแรงของอุบัติเหตุมันแรงถึงขั้นที่หมวกแตกกันเลยทีเดียวส่วนเท้าเนี่ยก็เหมือนจะผิดรูปไปอีกด้วยนะครับตรงตามขาตามเนื้อตามตัวเนี่ยก็มีบาดแผลนะครับทำให้พอพี่เภสัชกรเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็วิเคราะห์สถานการณ์โดยสิ่งแรกที่เธอทำเนี่ยก็คือนำร่มมากางให้กับผู้บาดเจ็บครับเพื่อไม่ให้ฝนเนี่ยตกลงมาในศีรษะที่มีบาดแผลขนาดใหญ่อยู่นั่นเองเพราะต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือฝนก็ตกอย่างต่อเนื่องครับอุบัติเหตุก็เกิดนะครับแต่เธอเนี่ยยอมเสียสละร่มครับกางให้แล้วตัวเธอเนี่ยก็เปียกไปทั้งตัวเลยนะครับหลังจากนั้นครับเธอก็บอกให้พี่ทหารที่อยู่ในที่เกิดเหตุตรงนั้นนะครับให้โทรหากู้ภัยในทันที พอกู้ภัยมาถึงนะครับเธอยังช่วยนำชุดปฐมพยาบาลต่างๆในร้านของตัวเองเนี่ยออกมาให้กับพี่ๆกู้ภัยครับในส่วนที่พี่ๆเขาขาดเหลืออีกด้วยนะระหว่างนั้นครับเธอก็จะคอยอยู่ช่วยผู้บาดเจ็บในแบบที่เธอทำได้ทั้งช่วยเคลื่อนย้ายของช่วยพยุงเข้าที่ปลอดภัยครับเรียกได้ว่าอยู่ช่วยยันผู้บาดเจ็บเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจนปลอดภัยเลยแหละครับพอเรื่องราวนี้นะครับได้จบลงพี่ผู้บาดเจ็บเนี่ยปลอดภัยนะครับเธอก็ได้ออกมาเล่าถึงความรู้สึกว่าในเวลานั้นเนี่ยผู้บาดเจ็บรู้สึกอุ่นใจมากที่เห็นเธอเข้ามาช่วยตนเองนะครับอย่างเร็วขนาดนี้แถมยังคอยช่วยอยู่ดูแลให้กำลังใจตลอดเลยครับผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกเองเลยนะครับว่ากำลังใจคือสิ่งที่ทำให้เขาหายเจ็บและรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาจริงๆครับงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องจริงเสียงจริงของนางฟ้าสาวท่านนี้กันดีกว่าครับ
สิริพรพริกแดงค่ะ สาขาอรุณอมรินทร์15ตำแหน่งผู้จัดการร้านยาเอ็กต้าพัทค่ะ
ครับ
มีฝนตกนะคะ หน้าร้าน แล้วก็มันจะเป็นช่วงสะพานนะคะ แล้วรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เขาวิ่งมาที่ลงจากสะพานมา แล้วพื้นมันเปียกถนนนะคะ เขาไม่รู้ว่ามันมีน้ำมันไหลอยู่ ก็เลยเกิดการล้มแล้วก็พุ่งไปอยู่อีกฟากหนึ่งค่ะ อยู่ใต้รถกระบะ
ครับผม
พอเราได้ยินเสียงรถชนนะคะ เราก็เลยวิ่งออกไปดู แล้วก็ เห็นผู้บาดเจ็บค่ะนอนอยู่ เราก็เลยวิ่งกลับมาเอาชุดปฐมพยาบาลนะคะ กับ ร่มอะค่ะ เพื่อไปกาง
อืมครับ
แล้วก็ถามเบื้องต้นนะคะ ว่าชื่ออะไร เจ็บตรงไหนไหมมีเบอร์ญาติคนไหนไหมคะอะไรเงี้ยก็โทรแจ้งญาติเขา แล้วก็ให้พี่ทหารที่ อยู่ในเหตุการณ์นะคะโทรแจ้ง191แล้วก็โทรแจ้ง1669ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ ก็สอบถามเบื้องต้นก็คือบริเวณศีรษะค่ะ มีรอยแผลค่อนข้างใหญ่ที่เกิดจาก หมวกกันน็อกแตกค่ะระบาดเข้าไป
อืม
เราก็เลยทำแผลเบื้องต้น แล้วก็สังเกตอาการ มีอาการเท้าบวมเหมือนผิดรูปอะค่ะ
อืม
เราก็เลยพยายามให้เขาขยับตัว
ครับ
แล้วก็มีพวกพี่ทหารวิ่งมาช่วยเคลียร์ รถเคลียร์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ ทำได้ก็คือรอ169แล้วก็กางร่มให้พี่เขา แล้วก็ สอบถามอาการเรื่อยๆค่ะ ช่วงนั้นฝนตกหนักค่ะ
อืมครับมันตัวเราก็เปียกเลยใช่ไหมครับ
เปียกหมดเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราพยายามเอาร่มอะค่ะ ไปกันแผลที่ใหญ่ที่สุดอะค่ะ คือบริเวณศีรษะ
อืม
เพื่อไม่ให้
น้ำเข้า
คนเจ็บเขาเปียก
ครับ
ได้ ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอติดต่อเสร็จก็ 169669 มา
แล้วสุดท้าย 69มา อา
แล้วก็ช่วยเหลือในการที่มีชุดพยาบาลปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้หน่วยเขาอะค่ะเผอิญมีรถพยาบาลแบบ วิ่งมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยช่วยเบื้องต้นก่อน1669แต่ว่า เหมือนแบบไม่มีชุดอุปกรณ์ทำแผลอะไรเงี้ยเราก็เลยอำนวยความสะดวกให้
ใช่ของเรา อืมครับ
ใช่ให้ใช้ของเราไปก่อน
อา
แล้วก็ช่วยเคลียร์สิ่งของก็คือรถที่เกิดอุบัติเหตุ รองเท้าของใช้อะค่ะเก็บไว้ให้คนเจ็บแล้วก็ให้ญาติเขามารับที่หลัง
อืม
รวมถึงรูปถ่ายหรือ รถคู่กรณีที่เราไปชนเขาอะค่ะก็คือ save รูป save อะไรไว้ให้เผื่อ เขาจะเอาไปใช้ในการดำเนินคดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าได้ คือชีวิตคนนึงมันมีค่าค่ะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบที่หลังใครบ้างเนาะ การที่ คืออย่างแรกเลยที่เขาเห็นเราไปเขาบอกว่าเขาอุ่นใจ
อืม
เขาบอกว่าไม่คิดที่จะมีคนมาช่วยเร็วขนาดนี้คือเขาอะใจเสียแล้ว เราก็คอยจับมือเขาตลอดเราบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนี่นั่นเขาบอกว่ากำลังใจคือสิ่งที่เขา แบบ มันหายเจ็บอะเขาพูดเงี้ย
อืมอืมครับ
เขารู้สึกว่า เขาปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราใส่เสื้อสีฟ้าด้วยไงเขาก็ไม่รู้ว่าเรามาจากโรงพยาบาลหรือว่าอะไรแต่เขาแค่ เห็นชุดยูนิฟอร์มเราแล้วเขารู้สึกว่า เขารอดแหละเขาอุ่นใจแล้วเขาปลอดภัยเลยนะคะ
อืม
เราก็รู้สึกว่า มันมีความภูมิใจอะไรเงี้ยค่ะคือที่ทำให้เขารู้สึกแบบ ปลอดภัยอ่ะ
อืมครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นการตัดสินใจที่แบบว่าที่ดีอ่ะในความคิดเราอ่ะ
ครับ
คือเราเห็นแล้วเราไม่ปล่อยผ่านแค่บางทีเราแค่เราได้ยินเสียงอ่ะ คำว่าเอ๊ะของเราอ่ะมันทำให้หนึ่งคนเนี่ย เขาปลอดภัยได้ไม่ถึงกับ สูญเสียหรืออะไรเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ไปตรงนั้นทันทีเนี่ย
อืม
คือรถลงมาเร็วมากเลยเราอ่ะเขาเห็นเรายืนใช่ไหมแล้วกางร่มเนี้ย รถคนอื่นเขาก็รถกลางเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่ารถลงมาเลยเนี้ยค่ะเขาไม่เห็นเราเขาเบรกไม่ทัน
อืม
เหมือนกับว่าการตัดสินใจของเราในครั้งเนี้ย มันช่วยลด การสูญเสีย ที่อาจจะเกิดมากกว่านี้ได้ในอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องดีๆ recap